สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ BB ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0635178862 ครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้ทุกเวลาครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามา ดูวิธีการ แยกเพศหอยเชอรี่สีทองนะครับว่า จะมีวิธีการดูได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ ตัวไหนเป็นตัวเมียนะครับ ทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเห็น ถกเถียงกันนะครับ เห็นถกเถียงกันว่าดูวิธีนั้นดูวิธีนี้นะครับซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันยากนะครับ ดูยากนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูที่ขนาดเล็กขนาดใหญ่เป็นตัวผู้เป็นตัวเมียนะครับซึ่งผมดูแล้วว่ามันยากเพราะว่า หอยแต่ละตัวนะครับมันกินอาหารไม่เท่ากันตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับตัว กินเยอะก็ตัวใหญ่ตัวกินน้อยก็ตัวเล็กนะครับเพราะฉะนั้นมันดูยากนะครับ แล้วอีกวิธีก็ การ จับดูรูปดูตรงเปลือกหอยนะครับว่า ไอตัวไหนมันฝา หงายตัวไหนมันฝาคว่ำนะครับมันก็ ผมรูปดูแล้วมันดูยากนะครับ แล้วทีนี้ มันมีวิธีหนึ่งนะครับซึ่งผมเกิดจากการสังเกตนี่แหละ นะครับ เกิดจากการสังเกตก็คือการดูที่ตูด หอยนะครับ สังเกตง่ายๆเลย ตูดสี ขาวกับตูดสีดำนะครับไม่เชื่อมาดูครับ กล้องเข้ามาดูเลย ตูดสีขาวกับตูดสีดำเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆ นี่ ขาวยังไงดำยังไงนะครับ ดู ขาวยังไงดำยังไงนะครับดูครับ จะเห็นบริเวณนี้นี่ตัวผู้จะตูดขาว ตัวเมียจะตูดดำนะครับเห็นบริเวณนี้ไหมลูกเห็นบริเวณนี้ไหมครับนี่ ก้นมันนะครับ จะเป็นสีขาวรอบอยู่ ซึ่งมันสามารถเห็นได้ชัดเลย ตัวเมียก็จะเป็นตูดสีดำๆนะครับนี่ รอบอยู่นะครับ ตัวผู้ตัวเมียดูเลยครับชัดแจ๋ว ดู กี่คู่ก็ชัดนะครับตัวผู้มาเลย ตัวผู้ฝั่งนี้นะครับ ตัวเมียฝั่งนี้ ดูเลยชัดแจ๋วครับ ตัวผู้ตัวเมียมันจะดำไปหมดเลยนะครับตรงตูดมันนี่ตัวนี้ก็ดำไปหมดเลยนะครับ ดูง่าย ดูเรามาดูเยอะๆเยอะๆ ดูเลยตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ช่วยกันดูหน่อยนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะแยกเพศได้ไหมนะครับดูเลยตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ดูเลยครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ฝั่งตัวผู้ก็คือฝั่งขวามือของผมนะครับก็คือฝั่งนี้ นี่ตัวผู้หมดเลยไม่ ดูตูดเลยครับตัวผู้ ตูดขาวหมดเลยทุกตัวนะครับส่วนตัวเมียนะครับฝั่งซ้ายมือของผมฝั่งนี้นะครับจะเห็นตูดดำๆทั้งหมดนะครับดูเลย นะครับ แล้ว รู้ได้ยังไงว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย คนเลี้ยงนะครับก็จะรู้ดีเกิดจากการสังเกต นี่แหละครับ เวลาน้องหอยผสมพันธุ์กันนะครับผมไปสังเกตแล้วว่า ทุกคู่เลยจะมีตูดสี ขาว กับตูดสีดำ นะครับจับผสมพันธุ์กันอย่างนี้ทุกคู่ มีสีขาวกับสีดำ แล้วทีนี้รู้ได้ยังไงว่าตัวไหนคือตัวผู้ ตัวไหนคือตัวเมีย เราไปดูตรงนี้เลยครับ เวลาน้องไข่ ผมไปดูมาแล้ว น้องไข่ตัวที่ขึ้นไข่ตอนกลางคืนไปดูเลยตูดดำทั้งนั้น ตูดดำทั้งนั้นขึ้นไข่ เพราะ ฉะนั้นก็สันนิษฐานได้เลยว่า ตัวตูดดำ ต้องเป็นตัวเมียแน่ๆ ตูดขาวต้องเป็นตัวผู้แน่ๆ นะครับผมไม่เห็นตัวตูดขาวขึ้นไข่เลย ผมเห็นตัวตูดขาวขึ้นเฉพาะตอนที่น้ำเสีย มันจะหนีน้ำนะครับตูดขาวจะเห็นตอนนั้นก็มันจะขึ้นตอนเช้านี่แหละครับหนีน้ำมันเสียนะครับ นี่คือวิธีการ ดูนะครับ ดู แยกเพศแยก เพศของ น้องหอยเชอรี่สีทองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอ จบ คลิปนี้นะครับเพื่อให้ความรู้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยเชอรี่ เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวฝากกด ติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ